และรางวัลสีสันบันเทิงอวอร์ดคู่จิ้นแห่งปีปีนี้นะคะ ได้แก่ Kimberley และหมากปริญจากปัญญาชนก้นครัว รับมอบรางวัลกันไปเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เออยินดีด้วยนะคะ
ผู้จัดเจษณัฐพงษ์แห่งค่ายเมเกอร์กรุ๊ปเอาใจแฟนๆ จับเจ้าของรางวัลคู่จิ้นแห่งปีสีสันบันเทิงอวอร์ด สองพันสิบสอง หมากปริญและคิมเบอร์ลี่มาหาคู่แบบไม่ห่วงหล่อสวย อีกครั้งในละครโรแมนติกคอมเมดี้ต้นรักริมรั้ว ได้ผู้กำกับหญิงฝีมือดีดีกรี acting coach พี่บุ๋มรัญญามาเคี่ยวความสนุก ให้หมากคิมตลกออกมาจาก inner กับความน่ารักของตัวละครกบและบัว เด็กข้างบ้านที่เติบโตมาด้วยกัน แต่ไม่รู้ตัวว่ารักกัน ซึ่งพี่บุ๋มออกตัวว่าเน้นฮามากกว่าหวานแหวว มีคู่จิ้นระดับตำนานพี่หนุ่มพี่แหม่มเป็นพ่อแม่พระเอก และคู่ชีวิตนอกจอพี่อีทพี่กล้วยเป็นพ่อแม่นางเอก เสริมทัพความอลวนให้รักของพระนางอลเวงด้วยหล่อเท่ขวัญใจนางเอกบัวชอนจินดาโชติสองเทพตะวริศเมเฟื่องอารมณ์ แก๊งเพื่อนร่วมงานนางเอกแหม่มวิชุดาชมพู่ก่อนบ่ายนิกรณวี เพิ่มความจี๊ดด้วยสองสาวดิวอริสลาแอร์พันธิรา และลูกคู่พระเอกอย่างวุฒิสุรินทร์ถึงแม้จะประกาศตั้งแต่วัน fitting ว่าไม่เน้นสวีทแต่ต้นรักริมรั้วก็มีซีนให้แฟนๆได้วิดวิวเพียบ เราส่งแหวนแหวนปวริสาไป test ระดับน้ำตาลมาแล้วค่ะ
เอ๊ะ นี่บ้านต้นรักใช่ไหมเนี่ย แผนที่ก็บอกว่าหลังนี้แน่นอน ทำไมไม่มีใครอยู่เลยเนี่ย ปีนเข้าไปดีกว่า
คุณแหวนครับคุณแหวนครับ
อะไร
เขาถ่ายอยู่ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สีสันบันเทิง Special ไม่ผิดรายการแน่นอนค่ะ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยแหวนมารับหน้าที่เป็นพิธีกรกับเขาบ้างแค่นั้นเองอืมเอ๊ะ ใครมายืนเก๊ๆกังๆ เฮ้ยน้องน้องน้อง มีใครอยู่บ้างไหมเนี่ย พาพี่เข้าไปหน่อยสิ come here เร็วๆหน่อยโอ๊ยช้าจังเลย
เอ๊ะ เอาแล้วนี่ มาทำไมครับเนี่ยส้วมยังไม่เต็มนะครับ ไม่ได้เรียกมาด้วย
ส้วมอะไร ส้วมอะไรส้วมบ้านใครนี่ เห็นฉันแต่งตัวแบบนี้คิดว่ามาดูดส้วมเหรอ
เอ่อ
ตายตาต่ำจริงๆเลยเธอนี่ ฉันเหมือนแหวนนี่ยะ แห่งสีสันบันเทิงอยู่เนาะ
อ้าว นี่พี่แหวนนะครับ
น้องหมา กไอ้น้อง Mark ค่ะสวัสดีค่ะคุณน้องโอ้โห
สวัสดีครับ โอ้
นี่แบบว่าเออเออโอ้แต่ตกใจพาเข้าไปดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ครับ อ๋อ วันนี้คือรายการสีสันบันเทิง Special จะมาเยี่ยมกองต้นรักริมรั้วใช่ไหมครับ
ถูกที่สุดค่ะ
เดี๋ยวผมพาไปเอง
ดีมากไปเลยค่ะ คุณน้องทางไหนก่อนดีคะเอาจริงเหรอไหนไหนไหนขอพี่ยนต์หน่อยซิ
นี่บ้านผมเอง ใช่ <laughs> มา
หุยตายแล้วบ้านคุณน้องน่ารักจังเลยอะค่ะต้นไม้เต็มไปหมดดูร่มรื่นมากนี่ต้นอะไรคะเนี่ยน้อง
ครับผม
Mark ค่ะ
ตอนนี้ต้นเอ่ออะไรอ่ะ ไม่รู้
หรอแต่ดูแล้วอ๋อต้นต้นแก้วแน่ๆหรออุ้ยตายแล้วนี่ปลูกเองเหรอคะเนี่ยดูร่มรื่น
<laughs> ครับ ปลูกเองบ้านคนอื่นครับผม
อ๋อมายืมเขาใช้ใช่ไหมนึกว่าจะคุ้นเคยเป็นบ้านตนเอง
<laughs> อันนี้อันนี้คือบ้านหลังนี้คือเป็นบ้านที่เอ่อตัวตัวผมเนี่ยอยู่
อ๋ออยู่หลังนี
ใช่แล้วบ้านหลังนี้ก็คือ
้
หลังนู้นนะฮะก็คือพ่อแม่อยู่พ่อแม่ของผม
อ๋อมีบ้านส่วนตัวเล็กๆตรงน่ี้แหมแล้วนี่ทีมงานหายไปไหนกันหมดคะเนี่ยเงียบเงียบ
ใช ใช่ ทีมงานหายไปไหนหมดเขารู้ว่าพี่แหวนจะมาไงเขาก็เลยหนีกันหมด
อ้าวจริงเหรอ
กลัวมั้งกลัว
ว้ายตายแล้วน่าเกลียดไม่จริงเขาอยากจะเปิดโอกาสให้เราได้อยู่กันสองคนมากกว่านะคะคุณน้องนี่อุ้ยตายละแขนล่ำนะเดี๋ยวนี้ยังเล่นยูโดอยู่หรือเปล่า
โอ้โห จ้า ครับ ยูโดไม่ค่อยได้เล่นแล้วครับผมตอนนี้เอ่อไปเล่นกีฬา extreme แทน
ยังไงคะ
wakeboard ครับ
อ๋อ
อ่า
เป็นยังไงเนี่ยดูดูคุณน้องจะเกรงมากเลยนะอยู่ใกล้คุณพี่เนี่ยยืนนะคะอ่ะสงสารสงสารใน
อ๋อ ครับครับ ครับ
wakeboard เป็นยังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ
ก็เป็นกีฬาทางน้ำครับผมก็เป็นกีฬาทางน้ำแล้วก็จับเชือกแล้วก็เล่นเล่นอย่างเงี้ย
อื ม อ๋อพอจะนึกภาพออกแล้วแล้วไปเล่นกับใครบ้างคะ
ใช่ ตอนนี้ก็มีกลุ่มเพื่อนครับผม
อย่างเช่น
มีกลุ่มเพื่อนเอ่อเอ่อณเดชน์ครับณเดชน์ไปด้วยกันไปด้วยกันแล้วก็เอ่อเวลาว่างๆเนี่ยจะพยายามหากิจกรรมทำเยอะๆอย่างเช่นถ้าว่างปุ๊บเนี่ยเราจะไปทะเลไปช่วงนี้จะดูค้ำๆขึ้นด้วยเพราะว่าเพราะว่าไปทะเลบ่อยไปเล่นเวกบ่อย
อ๋อ อื ม อ๋อ อือหือ ไปเล่น wake กับณเดชน์
ใช่
and the gang แล้วนี่สาวๆไม่ว่ายน้ำตามกันท่วมทะเลเหรอเนี่ย
<laughs> อยากให้มาตามอยู่ไม่มีสักคนเลยครับ
จริงเปล่าจะไปที่ไหนยังไงเมื่อไหร่บอกนะคะเดี๋ยวเจ๊จะไปว่ายตามด้วยเป็นเพื่อนอ่ะได้อ่ะได้เดี๋ยวจะขนไปเยอะๆเลยนะคะคุณน้องแล้วมีวิธีดูแลสุขภาพตัวเองอย่างอื่นอีกบ้างไหมเอ่ย
จ้าเอาเพื่อนไปด้วยนะ จ้า ก็เอ่อช่วงนี้ก็ออกกำลังกายครับผมออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนพักผ่อน
พักผ่อนได้เพียงพอโอ้แต่ดูร่างกายนี่แบบ
ใช่
fit and firm มากๆแหมนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่กองถ่ายต้นรักริมรั้ว
<laughs> ใช่
แล้วนี่นี่คือนี่คือที่ว่าใช่ไหมต้นรักริมรั้วที่ว่านี่คือสิ่งนี้
ใช่ครับก็คือเอ่อต้นรักริมรั้วเนี่ยจะบอกกันว่ามันเป็นละครมันจะเป็นเรื่องที่บ้านติดกันสองหลัง
โอ
อ่าเป็นเป็น้บ้านที่เอ่อรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กครับผมอืมืรู้จักกัน
อ มแล้วก็แบบพบรักกันเองระหว่างรั้วตรงนี้
ใช่ ใช่จริงๆชื่อต้นรักเนี่ยจริงๆในเรื่องก็อาจจะไม่มีต้นรักอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรแต่ว่ามันเกิดจากความรักครับผมมันเป็นความรักที่มันเกิดขึ้นระหว่างบ้านสองหลังฮะ
ก็เลยเป็นต้นรักที่งอกเงยขึ้นมาในจิตใจของคนทั้งสองคนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะมีหน้าพี่สังเกตแล้วมีแต่ใบบอนใบอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นจะมีต้นรงต้นรักอะไรที่ว่าเลยโอ้โหนะคะแล้วแล้วเรื่องนี้เนี่ยใครเป็นนางเอกล่ะคะคุณน้อง
ถูกต้องครับผม <laughs> ครับ น้องคิมครับ
คิมไตฮีเหรอเดี๋ยวนี้ import นางเอกจากเกาหลีค่ะ
คิม คิมเบอร์ลี่ครับคิมเบอร์ลี่
ช่องสามโกอินเตอร์ฮะอะไรนะอ๋อน้องคิม
คิมเบอร์ลี่คิมเบอร์ลี่
น้องคิม
ใช่
น้องคิมนางนางนางชะอมใช่ไหมในปัญญาชนเออเออนั่นแหละเออเออเออไปชะเอมในปัญญาชนก้นครัว
ชะเอมชะเอม ปัญญาชน ครับ
โอ้ยนี่ก็มาเจอกันเป็นรอบที่สองแล้วแหม
ใช่แล้ว
เป็นยังไงบ้างคะร่วมงานกับน้องคิมเบอร์ลี่เนี่ย
เอ่อร่วมงานกับน้องคิมเบอร์ลี่เรื่องนี้นะครับก็จะเอ่อเปลี่ยน
อือหือ
character กันเลยก็จากเรื่องที่แล้วปัญญาชนก้นครัวใช่ไหมครับน้องคิมจะเป็นคนแบบเอ่อได้ทำอะไรเยอะจะเป็นคนเปิ่นๆอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้น้องคิมกลับเป็นคนแบบนิ่งๆแต่เราเนี่ยกลายเป็นคนที่ต้องทำอะไรทุกอย่างเพื่อเขา
อืม อ่ะ ทำทุกอย่างเพื่อเขาเลย
อ่า ใช่
ตายแล้วช่างหน้าเหมือนไส้จริงๆแล้วแล้วคือความรักที่เกิดขึ้นเนี่ยระหว่างริมรั้วทั้งสองข้างนี่เรื่องมันเป็นยังไงมายังไงทำไมมารักกันได้แล้วเป็นรักข้างเดียวหรือเปล่าหรืออะไรคะคุณน้อง
อ๋อเรื่องนะครับมันจะเกี่ยวกับว่าเอ่อบ้านสองหลังติดกันใช่ไหมฮะแล้วก็ เราเนี่ยเกิดพร้อมกันเกิดเอ่อคือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวันถัดไปก็เกิดอีกคนนึงก็เกิดเออใช่ติดกันแบบนั้นเลยครับผมแล้วก็โตมาด้วยกัน
พร้อมกัน จริงบ้าติดกันอย่างนั้นเลย อื
โตมาด้วยกันจนจนเอ่อมีความผูกพันเกิดขึ้นอ่าแล้วเราก็แบบจริงๆอ่ะเราเนี่ยรู้ตัวแล้วว่าเราอะรักเขา
ม
รักเขารักมากก็เลยก็เลยต้องทำทุกอย่างเพื่อเพื่อเขาแต่ว่า
ตายละกรี๊ด แล้วเขารักไหม
แต่ว่าเขาเนี่ยกลับไปชอบอีกคนหนึ่ง
เอาป้าจริงเปล่า
ใช่ใช่ใช่
โอ้ตายละเรื่องมันช่างน่าเศร้าจริงๆแล้วแล้วอย่างนี้ก็คือต้องง้อเขาไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่แล้วครับ
โอ้โห น่าสงสาร sad story มากเลยนะคะเนี่ยแล้วน้องคิมเบอร์ลี่ที่ว่าเนี่ยสวยขนาดไหนสวยกว่าดิฉันหรือเปล่าเหมือนแหวนแห่งสีสันบันเทิงเนี่ย
พี่แหวนเหนือกว่าครับ
พี่รู้อยู่แล้วว่าน้อง <laughs> อะไรนะ
อายุนะ อายุ
เดี๋ยวเถอะแหมนะคะอย่างนี้ต้องไปเจอกันตัวต่อตัวซะแล้วน้องคิมเบอร์ลี่น้องคิมเบอร์ลี่อยู่ที่ไหนพาไปเจอหน่อยได้ไหม
ไปเลย เดี๋ยวพาไปเจอครับผมปีนรั้วข้ามไปเลยครับ
น้อง ปีนรั้วข้ามไปเลยนะคุณผู้ชมค่ะงั้นตอนนี้เดี๋ยวขอเบรกกันสักครู่เดี๋ยวแหวนขออนุญาตข้ามรั้วปีนข้ามไปหาคิมเบอร์ลี่ไอ้ล่ะฉันด้วยสิเดี๋ยวเจอกันเบรกหน้านะคะ
ใช่ ครับ
หล่อนใช่ไหมคิมเบอร์ลี่คลาร์ก
ว้าย <laughs> ไม่ใช่แล้วค่ะ อันนั้นมันผ้าอ้อมเด็กแล้วค่ะ หนูชื่อคิมเบอร์รี่แอนเทียมสิริค่ะ แต่ว่าหนูว่าพี่แหวนดูเหมือนห่างเหินหนูไปนิดนึงนะคะ
อืม เราอะมันคนละชั้นกันอยู่ห่างๆกันอะดีแล้วอย่า
โอ๊ยแต่ว่าหนูว่าหนูขอร้องเถอะนะคะพี่แหวนมามาใกล้ๆหนูดีกว่านะคะ
กระดะ สวัสดีค่ะคุณน้อง
สวัสดีค่ะพี่แหวน <laughs> ตอนนี้เราดีกันได้ยังคะ
ก็ได้ดีกันแล้วก็ได้โอเคโอเคเราจะไม่จิกกัดกันอีกต่อไปแล้วนะคะแหมนี่คุณน้องคะเราอยู่ที่ไหนกันคะตอนนี้
โอเค ใกล้ๆค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านนางเอกค่ะบ้านของบัวชื่อบ้านชมบัวค่ะ
อ๋อ นี่ชื่อน่ารักอ่ะบ้านชมบัว
<laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็บ้านของพระเอกก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามชื่อบ้านต้นรักค่ะ
อ๋อ บ้านต้นรักอ๋อเป็นความรักที่เกิดขึ้นระหว่างรั้วของสองบ้านนั่นเองอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะต้นรักริมรั้ว
แหมต้นรักริมรั้วนะคะแล้วถ่ายทำกันไปเยอะหรือยังเอ่ยตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
อุ้ยอีกนิดเดียวก็จะจบแล้วสิอีกนิดนึงโอ้โห
ใช่ค่ะอีกนิดเดียวอดใจรอกันค่ะ
อดใจรออีกนิดเดียวได้ชมแน่นอนนะคะแหมคุณน้องบอกว่าดูถ่ายละครหนักแต่ดูสุขภาพดีหุ่น
ค่ะ
firm มากเลยธรรมดาแล้วแบบโอ้จริงๆคุณพี่เนี่ยเริ่มแบบเริ่มเหลวเละไปตามกาลเวลานิดหน่อยนะคะ
จริงเหรอคะ อุ๊ย พี่แหวนตัวเล็กมากอ่ะ
โอ้โหพยายามจะฟิตอยู่แล้วธรรมดาเล่นกีฬาอะไรบ้างไหมเอ่ย
ตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนหนูจะเป็นคนที่ชอบเบื่อค่ะเวลาแบบทำอะไรเยอะๆ
อ๋อ
อย่างช่วงแรกๆก็จะเล่นโยคะ
อ
แล้วก็เบื่อแล้วก็ไปเล่นไปต่อยมวยแล้วก็เบื่อใช่ค่ะ
ืม วิต่อยมวยด้วยโอ้โห
แต่ว่าตอนนี้คือมีกิจกรรมใหม่อะค่ะก็คือ
นั่นคือ
ปีนหน้าผาจำลองค่ะ
จริงป่ะ
ใช่ค่ะ
ตายแล้วเป็นกีฬาที่เท่มากเลยนะไปเล่นกับใครแบบไปเล่นปีนกับเพื่อนๆ
ใช่กับยาย่าค่ะเพราะว่านางนางนางเป็นคนที่บ้าพลัง
อ๋อ
ก็เลยแบบว่า <laughs> ก็เลยต้องไป
<laughs> อย่าย่าบ้าพลัง
ใช
ก็เลยชวนกันไปเป็นแก๊งเลยแล้วเคยแบบล่วงลงมาหรืออะไรอย่างงี้บ้างมะ
่ ใช่ค่ะ ล่วงลงมาไหมไม่ล่วงอะค่ะแต่ว่า
แบบ กระแทกแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
แรงหมดแรงหมดแล้วก็มือนี่แตกหมดเลยค่ะเลือดออกอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว เฮ้ยน่ากลัวมาก
ใช่ ก็บอกแล้วว่า
เฮ้ยมันน่ากลัวกว่าที่คิดไม่รู้แบบยังไงคือแบบเวลาเราจิกเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะคือหินมันแข็งมากเลยไงคะแล้วเวลาปีนอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้น้ำหนักแต่ว่ามันก็จะมีคนช่วย
อื ม อ๋อมีคนคอยช่วย
คนช่วยดึงเราแต่ว่าเราก็คือต้องแบบฮึบก่อนแล้วเขาถึงจะแบบช่วยเอาช่วยดันน้ำหนักเราขึ้น
อือหือ อ๋อฮะ ช่วยนั่นกันไปแต่นี่คือแบบหมดแรงแล้วหมดแรงอยู่กลางภูเขาอย่างเงี้ยเหรอคุณน้องแล้วทำยังไงอะ
ใช่ค่ะ ใช่ <laughs> ก็บอกพอแล้วพอแล้ว
เกาะอยู่บนนั้นจนกว่าคนจะมาช่วยอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
โหแต่ดีนะได้ออกกำลังกายทุกสัดส่วนของร่างกายเลยตอนนี้เลยแบบ
จริงค่ะ จริงค่ะ
fit and firm มากๆเลยทีเดียวแหมนะคะแล้วสำหรับเรื่องเอ่อต้นรักริมรั้วเนี่ยเห็นได้ข่าวว่าคุณพระเอกเนี่ยเขามาหลงรักคุณน้องหลงรักครั้งเดียวทำทุกอย่างเพื่อเธอแต่เธอไม่สนใจมันเศร้าอย่างนั้นเลยเหรอ
นิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะ อืม คือจริงๆแล้วอ่ะนางเอกก็รักตั้งแต่เด็กนะคะเพราะว่าเราก็โดนบังคับแต่งงานกันตั้งแต่เด็กแต่ว่าคือคือเราไม่รู้ใจกันเองมากกว่าค่ะด้วยความที่แบบอยู่ใกล้กันเกินไปบ้านก็อยู่ใกล้กันเกินไปแล้วก็โตมาด้วยกันเรียนที่เดียวกันก็เลยรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อน
อ๋อเหรอ อื ม เรียนที่เดียวกันด้วย
ใช่ค่ะ
อืมเรียกว่าตัวติดกันแทบจะ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ก็เลยแบบมองข้ามไป
มองข้ามไปอย่างที่เขาเรียกกันว่าเส้นผมบังภูเขาอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชม แต่จริงๆใจเราลึกๆก็แบบรักเขานิดนึง
ก็ก็จริงๆแล้วรักค่ะแต่ว่ายังไม่รู้ใจตัวเอง
อืม ยังไม่รู้ใจตัวเองเห็นพระเอกบอกว่าไปชอบผู้ชายคนอื่นด้วย
จริงค่ะ
ทำให้พระเอกต้องเสียใจมาก
ก็พระเอกกวนประสาทอะค่ะคือเป็นคนที่กวนประสาทเป็นคนที่ปากเสียคือตั้งแต่เล่นละครมาเนี่ยเรื่องเนี้ยคือเป็นหมากคิมเบอร์ลี่จริงๆเลยค่ะในชีวิตจริง <laughs> คือเหมือนไม่ได้เล่นละครเลยอะค่ะ
จริงเอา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 ตัวจริงๆมาเล่นทั้งคู่เลย
จริงค่ะจริง
แปลว่าน้องหมากตัวจริงนี่กวนประสาทนะคะอย่างที่น้องพิม
ปากเสียด้วยค่ะ
จริงเหรอวันนี้เขาก็เล่นสบายเลย inner แรงมากเอาจากตัวตนแห่งความเป็นจริงโอ้โห
มากค่ะ จริงค่ะก็เลยเราด้วยด้วยความที่นางเอกเป็นคนที่เป๊ะเป็นคนที่บ้างานมากแล้วก็เป็นคนที่แบบไม่ชอบอะไรผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยในชีวิตงานเรียนก็ต้องจบ
อืม
อย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะต้องทำงานอันนี้ต้องทำงานให้เป๊ะต้องเลื่อนขั้นต้องแบบอะไรทุกอย่างจะเป๊ะหมด
มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนมากๆ
อยากได้แฟนที่แบบให้ดอกไม้เราทุกวัน
อุ๊ยตายแล้วเธอช่างฝันเฟื่องมากเลย
ใช่แบบว่าเพ้อมากต้องเป๊ะทุกอย่าง
<laughs> แบบเพอเป็นผู้หญิงเป๊ะใช่ไหมแบบแล้วในชีวิตจริงน้องคิมเป๊ะขนาดนั้นไหมเอ่ย
ค่ะ ไม่ค่ะ <laughs> มีอยู่เรื่องเดียวที่ที่ไม่ขนาดนั้น
ไม่ไม่ขนาดนั้นใช่ไหม อ๋อไม่เป๊ะปานนั้นแล้วอย่างนี้เนี่ยตอนนี้นอกจากถ่ายละครแล้วเนี่ยก็ทำอะไรเรียนหนังสืออยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ เรียนนะคะตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นปีหนึ่งอะค่ะ
อ๋อจริงนี่ที่ไหนเอ่่ยปีหนึ่งแล้ว
ใช ที่เอ่อกำลังดูดูอยู่อะค่ะว่าที่ไหน
อ๋อนะคะก็ไก่จะจะมาเป็นนักศึกษาคนสวยแหมนี่แต่เมื่อกี้
อือหือ ใช่ นานหน่อย
นานหน่อยไม่เป็นไรค่ะเรื่องเรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะแหมแล้วอย่างนี้เนี่ยพระเอกของเราอยู่ที่ไหนเนี่ยฉันอยากจะเริ่มเมาท์มอยละ
อืม เออใช่ค่ะ
แบบว่า มาเมาส์หน่อยซิว่าตัวจริงและในละครที่ว่ากวนประสาทได้เป็นยังไงขอปะทะกันสักนิดนึง
ได้ค่ะแต่ว่า
แหม
พี่แหวนคะก่อนที่เราจะเบรกกันนะหนูขออะไรอย่างได้ไหมคะ
หืม อะไรเหรอจ๊ะ
หนูเห็นพี่แหวนทำท่าปิ๊งปิ๊งอะค่ะ
ท่าปิ๊งปิ๊งของพี่ที่เป็นท่า signature ในสีสันบันเทิงทำมาห้าปีแล้วนะคะ
พี่พี่แหวนสอนหนูได้ไหม
จนตอนนี้ตีนกาใต้ตาเริ่มมาแล้วตั้ง
ว้ายไม่ใช่ค่ะ
แบบปิ๊งตั้งแต่ยังไม่มีตีนกาเลยท่ามันเป็นอย่างนี้นะคะคุณน้องเดี๋ยวจะทำให้ดูแบบปิ๊ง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 เห็นไหมอิงหัวเบาๆสี่สิบห้าองศาแล้วก็พริบตากับกล้องสามทีหรือสี่ทีตามตามตามอารมณ์อะไรแบบนี้
ค่ะ โอเคได้ค่ะ พี่ว่า ปิ๊ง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 
ปิ๊ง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 ต้องเอียงหัวนิดนึงด้วยนะแล้วยิ้มยิ้มยิ้มอย่างนี้ดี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 อันไหนทำให้ดูหน่อยเซ
โอเค ได้ค่ะ อ่ะ ปิ๊ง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 
ไม่ต้องทำปากปิ๊งด้วยก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปใส่เอฟเฟกต์เอาอะไรอย่างนี้แล้วก็แค่ยิ้มสวยแล้วก็อืมอืมอืมอะไรอย่างเงี้ยเอาเอาใหม่นะคะหนึ่งสองสาม
เอาเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ โอเค โอเคค่ะ
กลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายนะคะกับนี่เลยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากับคู่พระนางพระเอกกบ Mark ปริญนะคะและนางเอกน้องบัวคิมเบอร์ลี่นั่นเองแหมกับละครกุ๊กกิ๊กน่ารักนะคะโดยค่ายเมกะกรุ๊ปโดยผู้จัดเจษณัฐพงษ์เหมือนประสิทธิเวชนั่นเองแหมเป็นยังไงบ้างตอนนี้ได้ข่าวว่ากวนกวนประสาทใช่ไหมคะคุณน้อง
ค่ะ ค่ะ
คิมเหรอครับ
คนนี้
ไม่
คิมนั่นแหละ
เมื่อกี้ฉันแอบเห็นตบตีกันอยู่เบื้องหลัง
พี่หมากก็แหละเล่นเป็นตัวเองมาก
อ่าอะไรในเรื่องเหรอ
เออ
นี่ตอนนี้อยากจะบอกว่าเบื้องหลังเนี่ยนะคะแบบปล่อยพลังเต็มที่แต่นี่มีเก็บอาการเล็กๆกันเดี๋ยวจะดูไม่ดีอะไรแบบนี้แหมงั้นให้คู่พระนางช่วยกันเล่าเรื่องย่อสักหน่อยให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยดีกว่า
ใช่ค่ะ
เรื่องย่อนะครับก็จริงๆเอ่อก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกแล้วนะครับก็คือเราสองคนเนี่ยโตมาด้วยกันโตมาด้วยกันแล้วก็มีบ้านอยู่ใกล้กันครับผมแล้วก็
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็พ่อแม่ของเราก็แบบเป็นคู่กัดกันอ่ะเหมือนเหมือน
ใช่
ยังไงอ่ะลิ้นกับฟันแต่
แต่จริงๆก็รักกัน
อ๋
จริงๆก็รักกันครับผม
อือหือ
ใช่
อ
นั่นแหละแล้วก็เราก็
โดนบังคับให้แต่งงานเนาะรอบแรกโดนคุณย่าบังคับให้
อ่าใช่
อ๋อโดนคุณย่าบังคับไปแต่งงาน
แต่งงาน
ใช
ใช่
กัน
่
ค่ะเพราะว่าคุณย่าคิดว่าเนี่ยคือแบบเป็นคู่คู่แท้
คือคู่แท้ที่เหมาะสมแล้ว
กันและกันอะไรอย่าง
อือหื
ใช่
เงี้ย
ใช่ครับเราก็ต้องจำเป็นเพื่อที่จะให้คุณย่านอนตายตาหลับ
อ
ใช่ก็เลย
ใช่ไหมเราก็อ่า
อ๋อ
แต่งงาน
แต่งงานกันไปแล้วก็รอบที่สองก็
อ๋อแล้วเลิกกันด้วย
เลิกกันด้วยหย่าแต่ง
เลิกกันค่ะ
ตายเปรี้ยว
แต่งแล้วก็หย่า
เอา
หย่าปุ๊บแล้วก็ต้องแต่งใหม่เพราะอะไร
แต่งใหม่เพราะว่าบัวไปขอค่ะไปขอก็แต่งงาน
คนเดิมด้วย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีผู้หญิงขอแต่งงานได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะก็คุกเข่าเลย
ธรรมดา
เอาบ้างดีกว่า
ค่ะ
ธรรมดา
อืมอ๋อธรรมดาโอ้
ผู้ชาย perfect
โอ๊ย
ยฉันก็มีเข้าใจน้องแล้วอ่ะเออ
ไม่ใช่
perfect มากเลย
แต่งงานเพราะงานค่ะแต่งงานเพราะงาน
อ่าเพราะงานใช่
อ๋อด้วยเหตุทางทางหน้าที่การงานเลยต้อง
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่งงานแล้วคราวนี้รักกันไหมเดี๋ยวเขาก็ยังคงแบบ
ก็ยังเอ่อแต่ตอนโตเนี่ยไอเอ่อตัวตัวกบเนี่ยรู้สึกแล้วว่ารักรักนางเอกแล้ว กบเนี่ยก็คือจะยอมยอมแต่งแหละยังไงก็อยากแต่งกับคนนี้แต่ทำเป็นเก๊กไปงั้นว่าแบบเอ้ย
แต่ทำเป็นเก๊กไปงานแล้วแบบฉันหล่อเพียบพร้อม
ใช่
มาขอดีขอดีๆดิอะไรเงี้ยเออ
อ่า อะไรแบบนั้นแหมนี่เห็นได้ข่าวว่า
ใช่
ค่ะ
ละครเรื่องนี้ on air ไปเนี่ยนะคะเหล่าบรรดาสาวๆจะหลงรักผู้ชายอกหักแบบดูแบบเป็นแบบผู้ชายน่าสงสารแล้วก็ครั้ง
ใช่น่าสงสาร
โอ๊ยไม่จริงเลยค่ะ
เดียว
เอ้
ไม่จริงเลยค่ะ
ยอะไรเอา
นี่
พี่ว่า
สรุปแล้วนี่แบบว่าไม่ไม่ได้ดูน่าสงสารเลยใช่ไหม
เราจะเห็นภาพของพี่หมากตัวตนตัวแท้จริงในละครเรื่องนี้
ได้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 
แฟนคลับน้องหมากต้องดูอยากรู้ว่าหมากกวนประสาทขนาดไหนนะคะในความเป็นจริง
จริงๆค่ะ กวนประสาทมาก
ทุกอย่างคือการแสดงครับคิม
ไม่จริง
ได้รับการยืนยันจากนางเอกมาแล้วแล้วที่เขาบอกนางเอกเนี่ยคนดูดูแล้วจะแบบรู้สึกหมั่นไส้ว่าเธอแบบโอ๊ยอะไรก็ไม่รู้แบบช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยพระเอกเขาก็พยายามจะจีบทำให้ทุกอย่างแล้วจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ อาจจะหมั่นไส้ได้ ค่ะ ก็เขาก็เขามีปัญหาของเขาอะค่ะซึ่งเราก็รับไม่ได้ตรงที่เขาอะมีแฟนมีแฟน
อะไร
ว้าย
อยู่แล้ว
แรงอ่ะมีแฟนอยู่แล้วแรงอันนี้อัน
ใช่
ธรรมดา
นี้พี่ก็เข้าใจนะว่าเราเป็นผู้หญิงบางทีเราก็นึกไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เราก็เลยแบบ ไม่เอาอะยังไงก็ไม่เอาเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อแตงกวาซึ่งพี่ดิวพี่ดิว
อ่า
อะไรนะพี่ดิว
อริสลา
อลิสลาเล่นค่ะก็จะร้ายๆหน่อยจะชอบตามหาเรื่องเราตลอดเวลาเราก็เลยแบบเบื่อมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
อืมเอาแล้วรักเขาแล้วมีแฟนทำไมอ่ะ
อือหือ
ก็จริงๆอันนั้นคือความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นตอนเราไปเรียนต่างประเทศครับผมเรา
เธอไปทำอะไรเขา
เราก็เราก็เราคบกับเขาเราก็คบกับเขาเป็นแฟนแล้วเราก็พยายามจะรักเขาแต่ว่าจริงๆแล้วหัวใจเราเนี่ยอยู่ที่เขา อ่า
แต่แล้วแกพูดเรื่องนี้แล้วอ่ะแหมนะคะต้องติดตามกันมีการแบบ
<laughs>
ค่ะ
ขับเคี่ยวมีแล้วอย่างนี้เนี่ยฟังดูแล้วมีนักแสดงเยอะมากเลยมีใครแสดง
เยอะมาก
เยอะมาก
บ้างเอ่ยในเรื่องนี้
เยอะมากเอาเป็นเอ่อคุณพ่อคุณแม่ก่อนแล้วกันนะอ่าของ
ค่ะ อือหือ
อืม
ฝั่งผมก็จะเป็นพี่ พี่หนุ่มครับผมพี่หนุ่ม
อืม
พี่หนุ่มสันติสุข
สันติสุขแล้วก็พี่แหม่มจินตลา
อ่ะ เอาคู่ขวัญคู่
ใช่ค่ะ
ครับผม
ขวัญ
ของหนูก็จะเป็นพี่อีทรอนนะคะแล้วก็เอ่อปะปะกล้วยค่ะพี่กล้วย
อ๋
อ่าฮะครับผมแล้วก็
อือหือ
อ
ส่วนเพื่อนๆเราเนี่ยก็อย่างที่บอกก็ตัวแตงกวาก็จะเป็นดิว
เดียว
เดียว
เอ่อเอ่อ
มีพี่แหม่มวิชุดาค่ะแล้วก็มีพี่ชมพู่ก่อน
อ่า พี่ชมพู่
อุ้ยตายแล้ว
บ่าย พี่นิกเดอะส
ใช่
มันน่ะ
ตาร์
นิกเดอะสตาร์
นักแสดงคับจอมากค่ะ
พี่ตะวลิศอะไรอย่างเงี้ย
ตาวลิศ
พี่ตาโอลิพี่เม
ใช่
ด้วย
ย์เฟื่องอารมณ์
อ่า
อืมโอ้โหนี่แบบ
เล่นเป็นเจ้านาย
ไล่รายชื่อนักแสดงมานี่แบบคุณภาพคับแก้วน่าดูมากๆ
ใช่
ใช่ค่ะ
รับรองว่าต้องมีทั้งแบบซึ้งมีทั้งแบบว่าขำๆเฮฮาปาร์ตี้อะไรอย่างนี้แล้วก็ได้
ครับ
ค่ะ
เห็นตัวตนที่แท้จริงของน้องหมากด้วยแหม <laughs> นะอย่างนี้อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งว่าดูละครเรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะได้ความสนุกได้อรรถรสในการชมแล้วเนี่ยยังจะได้อะไรอีกบ้างเอ่ยจากละครเรื่องนี้
ค่ะ หนู
เฮ้ยอ่ะ
อ่ะ
อ่ะเอาดิเอาดิ
อ่ะเฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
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 อย่าตีกัน on air อยู่
โอเค
<laughs> ใช่ไหม
ก็หนูรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดูสบายๆดูแล้วไม่เครียดนะคะ แล้วก็ครบรสจริง
ครับ
ๆ คือสามารถดูได้ทุกเพศทุกวัย จริง ๆ เด็กก็ดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูได้ก็ดูสบายๆคลายเครียดดีค่ะ
อืม
แล้วก็ให้ความสนุกสนานกับเรื่องครอบครัวด้วย
ใช่ ครับ
มันเกี่ยวกับความรักของครอบครัวด้วย
อืม
แล้วก็แบบ แบบ เออนั่นแหละค่ะ
เออ พูดให้หมดเลย เออ พูดให้หมดเลย ไม่ต้องแบ่งอ่ะ
เอาเลย
เออ
พอแล้วพอแล้ว
เอาอบอบอบ
ให้พี่หมากบ้าง
อ่าอ่า
ให้ยังจะให้อีกเหรอ
เอาสักหน่อยดิเอาให้ปิดแบบสวยๆอ่าอ่าสักหน่อยเป็นพิธีเป็นพิธี
ให้พูดอะไรล่ะ เอาไงดีอ่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับ ละครเรื่องนี้ก็เป็นละคร เอ่อ เบาๆนะครับ ก็ทุกคนสามารถดูได้แล้วก็
พูดไปแล้ว
เอ่อ นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อีกอย่างหนึ่งที่อีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดก็คือ
เธออย่ากินสคริปต์เขาสิ
เอ่อ เอ่อ
อะไร
เอ่อ อะไรวะ
ว้าย
โอ๊ย
อะไรอ่ะไม่รู้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะคัดนะ
เออ เอาใหม่เอาใหม่
แบ่งกันพูด
โอ้
เขาพูดส่วนของเขาหมดแล้วนี่ก็ไปพูดตามเขาหมดเลย
ย อะไรอ่ะ
หวยพระเอกปิดรอๆหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรดีอ่ะ ก็จะได้เห็นการแสดงของทุกๆคนนะครับ ในในในการแสดงที่เป็นตัวของ เป็นในการแสดงที่เป็นตัวของตัวเองครับผม
พี่หมากไปคิดก่อนดีกว่า
การแสดงที่เป็นตัวโอ้โหนี่เห็นไหมคุณผู้ชมนี่คืออัดอั้นไว้นะแต่พอสั่งคัดปุ๊บนี่แบบวิ่งบีบคอกันเลย
นี่ไง ก็เลยต้องให้พี่แหวนอยู่ตรงกลางอะค่ะ
โอ้มีหน้าแล้วฉันเป็นกันโดนอย่าโดนลูกหลงมานะเดี๋ยวเจ๊หน้าพังแหละนะคะก็อย่างที่ว่าได้ดูการแสดงในการแสดงอย่างที่น้องหมากว่าเป็นการแสดงที่แบบถึงบทบาทมากๆแล้วก็สำหรับครอบครัวพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายก็สามารถมานั่งดูด้วยกันได้ก็เป็นอะไรที่สนุกสนุกคลายเครียดให้ยิ้มหวานกันก่อนนอน
อ่า ครับ
แหมพระเอกนางเอกของเรานะคะก็ได้ฝากละครเรื่องนี้ไว้กับคุณผู้ชมแล้วก็จะได้ชมกันเร็วๆนี้
ครับ
ทางช่องสามของเรานั่นเองนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งคู่มากๆเลย
ขอบคุณค่ะพี่แหวน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ